ปันคุณทีวี
ดูพี่ที่นี่เขาบริการดีมากเลยเห็นไหม <laughs> อ่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่โรงแรมเมธาวลัย ที่ชะอำนะครับจังหวัดเพชรบุรีนะ คืนนี้เป็นอีกคืนนึงครับที่เราเปลี่ยนโรงแรมนะครับ ดูจะสำรวจ สถานที่สระว่ายน้ำมีน้ำพุเห็ดด้วยอ่าแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูห้องครับนี่ทางเดินนะครับเนี่ย อันนี้เป็นโรงแรมอยู่ชั้นสามนะครับได้ห้องสามหนึ่งสี่เราไปดูซิห้องเขา renovate มาใหม่เลยนะ อ่ะ ลองดูครับดูที่ข้างในจะเป็นยังไงบ้างเข้ามาก็ห้องน้ำอยู่ซ้ายมือ นี่ดูระบบของเขาเป็นคีย์การ์ดนะครับแล้วก็จะมีอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องศึกษาดูนะ <laughs> ยังไม่มีใครมาแนะนำ อืมมีตู้เซฟนี่ตู้เซฟตู้เซฟประจำเลยนะครับแล้วก็จะมีชุดกาแฟ โอ้โห ไม่ฟรีนะอันนี้ไม่ฟรี
ฟรี
<laughs> ไม่ฟรีอันนี้มันจะมีอ่าราคากำกับเขาไว้อ่ะไม่เป็นไร มาดูซิ
นี่เดี๋ยวหนูจะให้จีจ๋าดู
อ่าเดี๋ยวดูใต้นี้ก่อนให้หมอนมาเกินหนึ่งใบ มีที่เก็บ อืมนี่ไดร์เป่าผม อันนี้เป็นมาตรฐานของโรงแรมนะมีร่มนะร่มไม้แขวนเสื้อ
จะบอกอะไรให้
อืมดูอ่างอาบน้ำครับนี่ สวยเลยอ่ะ
เราสามารถแทนแทนแทน
นั่นเป็นตู้เสื้อผ้าหรือเปล่าหรือว่าตู้อะไรมันเป็นประตูไปอีกมิติหนึ่งอ๋อ มันเป็นทางเข้าอีกวิอ่าเป็นทางเข้าอีกประตูหนึ่งนะดูซินี่ อ๋อนั่นผลิตภัณฑ์คอตโต้มีครีมอาบน้ำ conditioning มีครีมนวดผมครีมสระผม นะแล้วก็จะมีอะไรเนี่ย เดี๋ยวค่อยแกะดู หวี โอ้มีหวีด้วยมีแปรงสีฟันให้เสร็จสรรพเลยให้คู่หนึ่งนะครับแล้วก็มี หมวกนะหมวกอาบน้ำมีสบู่ นี่มี cotton bud ด้วยอืมตู้อาบน้ำครับตู้อาบน้ำ เปิดเข้ามาได้กลิ่นใหม่หึ่งเลยนะอือเขาเลยเขา renovate เนี่ยให้ให้อารมณ์เหมือนคอนโดมิเนียมเลยนี่อันนี้มีสบู่ให้มาหนึ่งก้อน เป็นตู้อาบน้ำนะ เป็นฝักบัวนะไม่ใช่ rain shower ต่อไปนี่ เป็นสุขภัณฑ์คอตโต้ มีผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดมือ อืมเดี๋ยวเด็กๆชอบแน่เลยเนี่ยดูสิอ่าเราไปดูที่ เราเลือกห้องประเภทเป็น deluxe ใช่ไหมห้อง deluxe หรือเขาอ่านว่า deluxe หรือสักอย่างนี่แหละนะเนี่ยอันนี้เป็นประตูอีกมิติหนึ่งนะ เบาเสียงหน่อยสิปะโถเอ้ย นี่นะครับนี่ เป็นแอร์แบบรวมนะแล้วก็นี่ให้บรรยากาศ โอ้เป็นคลื่นทะเลคลื่นน้ำ เป็นเตียงเป็นห้องประเภท deluxe นะครับแล้วก็เป็นเตียง twin นะเป็นเตียงคู่เด้งไหมเด้งไหมเด้งดึงไหมลองกระโดดสิ อืมโอ้โหเยี่ยมเลย เนี่ย
อุ๊ยอะไรขยับ
ยังไม่ค่อยเด้งมากนะ <laughs> นะดู
อุ๊ย
ยังคง ถึงแม้ว่าห้องจะเปลี่ยนไปแต่โทรศัพท์ก็ยัง ยังไงก็อย่างนั้นนะเหลืองเลยอ่า
เห็นไหมตรงกระจกใครอยู่ใน
เตียงเตียงเตียง ไหนตรงกระจกใครอยู่ไหนก็แม่หนูสิเออ
ไม่ใช่คุณ
โอ้
คุณ
ให้บรรยากาศเหมือนคอนโดมิเนียม กลิ่นใหม่หึ่งเลยนะนี่มีที่ชิ้นวางของยาวเลย ห้องกว้างเหมือนกันนะ อ่าเปิดม่านดูสิครับนี่เราเลือก sea view ดูสิ sea view ก็คือวิวทะเลอ่ะดูดิจะเห็นไหมหรือว่าจะเห็นบางส่วนโอ้โหระเบียงกว้างมากเลยเนี่ย อ่านี่ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะ สระว่ายน้ำ วันนี้แดดร้อนหน่อย อ๋อ seaside ครับอันนี้ <laughs> ไม่ใช่ sea view seaside นะเราอยู่ชั้นสามยังมีอีกหลายชั้นนะข้างบนเนี่ยนะแต่ที่นี่เป็นโรงแรมชั้นไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ นะนี่ห้อง ให้ดูก่อนนะจอดรถก็จอดแบบนี้นะ เรามาเนี่ยเราเราต้องประเดิมเล่นซ่อนหากันใครจะเป็นคนนับก่อน อ่ะเดี๋ยวจะนับก่อนนะ เอาแล้วนะ ห้า สี่เดี๋ยวนับถอยหลังนับถอยหลังดีกว่า ห้า สี่ สามสองหนึ่งหาแล้วดูสิ ข้างหน้าเนี่ยไม่ต้องมองเลย ไม่มีใครอยู่แล้ว <laughs> อย่าอย่าอย่า ใครจะมาอยู่ในนี้ล่ะเออ <laughs> อืมอะไรเนี่ย
เฮ้ย
นั่นนั่นนั่นได้ยินเสียงอะไรไหม
เย้
ไม่มีเฮ้ย
เบบี้
เฮ้ย พวกเด็กพวกนี้เขาหลบกันเก่งมากๆเลยเดี๋ยวดูสิจะต้องอยู่ในนี้แน่นอนเนี่ยเนี่ยอ๋อล็อกด้วยล็อกด้วยแสดงว่าอยู่ในห้องน้ำแน่ๆเลย เด็กพวกนี้เขาเก่งนะทำเสียงทำเสียง เฮ้ยไม่มีเสียงอ่ะเฮ้ยเราได้ยินเสียงแต่ตัวเขาอยู่ไหนเนี่ย เราจะดูผ่านเราจะเดินผ่านประตูโดเรมอน ชึบ นั่นไงนั่นไง เห็นเลยเห็นเลยเป็นเลยครับเป็นเลยอ่าน้องคุณแพ้แล้ว ออกมานับเลย
อยากเปิดเจ๊
ไม่เอาอ่ะมันเป็น
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
คิวของน้องคุณนับนะครับ อ้าวเลยหาเลย หาเลยหาเลย
นั่น
เนี่ย มาพักโรงแรมทุกครั้งจะต้องเล่นซ่อนหากันทุกครั้งเลยถึงแม้ก็รู้อยู่ <laughs> ถึงแม้ก็รู้ดีว่าห้องเล็กแค่นี้ก็ยังจะหา อันนั้นมุกเดิมเขาไม่ใช้กันแล้วครับไม่มีใครไปหลบอยู่หลังม่านหรอกนะ มุกมุกมุกเดิมเขาเลิกใช้กันแล้วเอาแล้ว แต่ได้ข่าวว่าปันผลเขากลับกรุงเทพไปแล้วนะ หืม ดูสิดูสิดูสิ ดูสิ ในห้องน้ำเหรอเฮ้ยมีความเป็นไปได้นะเมื่อกี้เห็นแวบๆหลังแวบๆ
ไหนอยากพาไปดูหน่อย
อ้าวไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เตี่ยไม่ได้เล่นด้วยเตี่ยเป็นตากล้องสมองไวครับ อยู่ใต้ เฮ้ยเฮ้ยมีความเป็นไปได้มีความเป็นไปได้น่าแพ้เลยจะรีบออกมาทำไมเนี่ย
ไม่ใช่หนูก็นึกว่าหมดเวลาแล้ว
ยังไม่หมดเวลาสิแพ้เลยนับเลยตาปันผลนับ จัดการไปนับเลย ผลนับเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไม่ต้องยิ้มไม่ต้องยิ้มไม่ต้องยิ้มเขากำลังซีเรียสกัน
หนูอะ
อะไร
หนูอะโดยไม่ต้องหาอะไรหนูตามมองทะลุได้
ก็รู้อยู่
จ้าจ้า จ้าจ้า
เจอไหม เอาเอาเอาไปทำอะไรกันนะเอาทำอะไรกันนะโอ้ยง่ายสิ้นดีเลย
เวส
อ่าต่อไปเป็นถึงเวลาการพักผ่อนครับพักผ่อนนอนหลับสักหน่อยแล้วเดี๋ยวแดดร่มลมตกเราจะไป เดิน เดิน เดินที่ทะเลกันเดี๋ยวเราจะไปเดินที่ทะเลกันนะแต่รอให้ร่มๆก่อนโอเค หรือว่าใครใจร้อนไปเล่นน้ำในอ่างก่อนก็ได้ปะ ไปเลย
เราจะเล่น
อ่ามาว่ากันต่อครับเมื่อกี้นี้ถามแล้ว นี่ ปุ่มที่เพิ่มขึ้นมานะเป็นปุ่มคนนอนหลับแล้วก็ปุ่ม ทำความสะอาดนี่เห็นไหมครับ ใช้กรณีที่บางท่านนะพักยาวและต้องการบอกว่าออกไปข้างนอกออกไปข้างนอกแล้วต้องการเรียกให้ให้แม่บ้านอ่ะมาทำความสะอาดระหว่างที่เราไม่อยู่เราก็กดปุ่มนี้ให้เป็นสีฟ้าพอกดปุ๊บ แม่บ้านก็จะมาในระหว่างที่เราไม่อยู่ห้องนะกลับมาห้องสะอาดเลย กับอีกปุ่มเนี้ยกดเลยห้ามรบกวนนะเราไม่อยู่ห้องก็ห้ามเปิดประตูเข้ามา do not disturb นะฮะไม่ต้องไม่ต้องแขวนป้ายเหมือนเมื่อก่อนเลยเนี่ยเฮ้ยแจ่มอะทันสมัยแจ่มโบ๊ะอีกแล้วอ่า หมดตรงนี้หายข้อสงสัยไปทีนี้ก็มาดู คุณสมบัติของห้องนี้นี่เราไปมาหลายโรงแรมแล้วเบื่อเหลือเกินกับปลั๊กที่มีน้อยมากนี่แยกปลั๊กไว้เลยเพราะเขารู้ว่า เครื่องทำน้ำร้อนของเขาอะสายสั้นมากเออ ไม่รู้เป็นอะไรเครื่องทำน้ำร้อนไม่ว่าจะเป็น อะไรนะกาต้มน้ำหรือไม่ก็ เตารีดผ้าสายมันจะสั้นจุ๋ๆเลยไม่รู้มันไอ้หม้อหุงข้าวอีกนะมันน่าจะมีเหตุผลนะแต่เขาไม่ได้เขียนบอกมาว่าทำไมเขาถึงให้สายสั้นเดี๋ยวจะหาคำตอบคราวหลังแล้วกันอันนี้เนี่ยเสียบนะเสียบสำหรับกาต้มน้ำด้านล่างก็ตู้เย็นนะ นี่นะเจอสองปลั๊กแยกแล้วนะความจริงน่าจะให้มาอีกก็หน่อย <laughs> ให้มาแล้วหลายรูหน่อยนี่ มีเต้าเสียบครับน่าสองเต้าแล้วนะหนึ่งจุดแล้วเอ้ยมีมีกี่จุดแล้วสามจุดแล้วเมื่อกี้อยู่ตรงนั้นนะสามละ มาสำรวจดูนี้เท่าที่เราเห็นนะสามของอ่าโทรทัศน์เราไม่ต้องไปยุ่ง สามจุดละ สามจุดนี้สี่จุดและก็มี นี่สำหรับผู้ที่ไม่ได้เอาอะแดปเตอร์เสียบโทรศัพท์นี่ไปซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นซื้อแค่สายมาสาย ยู เอส บี แล้วมาเสียบ ก็สามารถชาร์จสายโทรศัพท์ได้ในนี่นี่ดู output ของเขาห้าโวลต์ สองจุดหนึ่ง แอมป์ ถือว่าชาร์จเร็วนะชาร์จเร็วนะไม่ระดับถึง fast charge quick charge อะไรเนี่ยแต่ก็ถือว่า ใช้ได้สำหรับคนแบบลืมเอาอะแดปเตอร์เสียบปลั๊กมา ถือว่า เขาให้มาแบบเขาคิดเขาเขาคิดถึงคนพักอาศัยมาดีมากๆเลยนะต่อไปอันนี้กี่จุดแล้ว
อันนี้ อืมสี่จุดแล้ว
สี่จุดแล้วนะตรงนี้มีเปล่าปกติจะอยู่ตรงริมริมไม่มี ต้องสำรวจให้ครบสี่จุด
นั่นไง ห้าจุด
ไหนห้านี่ห้าจุดเห็นไหมห้าจุดหกจุดโอ้โห
หกจุด
เป็นโรงแรมแรกเลยนะที่เราไปพักแล้วเห็นเต้าเสียบเยอะมาก ประทับใจตรงที่มันมีเป็นแบบว่าเต้าเสียบพอร์ต ยู เอส บี ใช่ไหมครับผมใช่ไหม นอนฟังอย่างเดียวเลยเนี่ยเออสบายเลยนะนอนดูการ์ตูนอืมอ่ะ เนี่ยชอบจริงๆอยากให้หลายโรงแรมนะทำแบบนี้บ้างนะครับสำหรับคนที่เขาเขาลืมเนี่ยเขาเดินออกไปที่เซเว่นซื้อแค่สายสายเดียวเท่านั้นมาเสียบแค่นั้นเอง อ่านี่ครับจะโชว์ให้ดูนะครับว่าใช้งานได้จริง นี่ฮะเมื่อก่อนนี่นะ ไปเที่ยวทุกครั้งพกนี่เลยเต้าเสียบครับเป็นอะแดปเตอร์ สองอัน อันนี้ไม่ต้องพกเลยไม่ต้องใช้เลยเนี่ยนะสำหรับโรงแรมเมธาวลัยชะอำนะครับเขาเตรียมมาให้เราเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนี่ นะครับนี่อาบน้ำไปด้วยดูทีวีไปด้วยดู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 นี่ตรงนี้เขาเปิดให้คนที่อาบน้ำเนี่ยดูทีวีไปด้วยสบายไปเลยเนี่ยเห็นไหมทั้งวันเลยเนี่ยเห็นแค่หัวเนี่ยตัวอะไรเนี่ยตัวกับปะหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ลอยอยู่อะอ่ะตัวกับปะหรือเปล่าแหมเพลินเลยนะน้ำเนื้อไม่อาบนะแช่แหมดูทีวี โอ้โห จำไปเลยอะดูสิเดี๋ยว แต่ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ ส่วนของ อาหารเช้านะคนเต็มเลยไปเดินไปเลยครับ ปลาตัวเบิ่มเลยอ่ะดูดิ น้ำใสๆเริ่มต้นด้วยก๋วยเตี๋ยวเนี่ยหอมไปถึงห้องนอนเลยอ่ะ มาปลุกปลุกปลุกให้ตื่น แม่ ชุดมาตรฐานครับ ขนมคู่ขนมเค้ก ขนมปังปิ้งนะ มามาดูอาหารหนักๆหน่อยนะข้าวสวย ข้าวผัดข้าวผัดไข่ มาม่าผัดซีอิ๊วอ่า มีต้มมะระ ลูกชิ้นปลาผัดพริกแกงอ่า
เอาข้าวต้มไปเลยนะ
อ่าข้าวต้มข้าวต้ม
มันหัวข้าวต้มนะ
หยุดหยุดที่ข้าวต้ม
หัวข้าวผัดหรือข้าวต้ม
ชุดสลัดครับนะ มีครีมซอสให้เพียบพร้อม ที่นี่เป็นน้ำส้มนะครับน้ำส้มแล้วก็นมสดนะ มีคอนเฟลกน้ำดื่ม คอนเฟลกมีสองรสเลย นี่ เป็นโซนกาแฟ อันนี้เป็นโซนผลไม้นะผลไม้มีเยอะหน่อยนะ สี่ห้าอย่างมีส้มมีแตงโมมีสับปะรด นี่ไข่ต้มเขาบอกด้วยนะว่าต้มห้านาทีอันนั้นต้มสามนาที นะขอเก็บบรรยากาศรอบๆห้องพักนะครับนะ ก็เห็นชายทะเลเป็นบางส่วนนะเห็นวิวทะเลเป็นบางส่วน เห็นซูมสิ วันนี้เราตื่นแต่เช้ามาด้วยเสียงของ รถชิงฉาบทัวร์นะครับโอ้โหทำให้เราตื่นแต่เช้าเลย มีใครเล่นบานาน่าโบ๊ทไหม ไม่มีแต่เสียงสกูตเตอร์ดังลั่นเลยเมื่อเช้านี้ เป็นที่พักแบบเอ่อ มีแค่สี่ชั้นนะครับอันนี้เราพักอยู่ที่ชั้นที่สามนะ ก็โรงแรมกว้างใหญ่ นี่ มีสระว่ายน้ำเดี๋ยวเราจะลงไปเล่นสระว่ายน้ำอันนี้กันนะ คนเล่นน้ำกันแต่เช้าเลยนะตื่นมาหกโมงเช้าก็เห็นเล่นกันละ โรงแรมนี้มีต้นไม้เยอะแยะเลย โดยเฉพาะต้นลีลาวดีนะเยอะแยะต้นเฟื่องฟ้าก็เยอะ เมื่อเมื่อคืนนอนหลับสบายไหม แอร์เย็นชุบเลยนะโอ
พี่จ๋าพี่จ๋า
้
เมื่อคืนหนูฝันดีมา
อืม
ก
อะไร ไปเตรียมตัวเล่นน้ำไปไปเปลี่ยนเดี๋ยวเข้าเพราะวันนี้เราต้องทำเวลาหน่อยเราจะต้องกลับกรุงเทพนะเดี๋ยวเตรียม bye bye ทะเลเรียบร้อยนะ
ปากาเท